น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีห้ารสชาติ น้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน น้ำพริกคางกุ้ง และน้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปากแซ่บซี้ดถูกใจยิ่งกว่าเดิม กระปุกละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก เนตร ธนัชพงศ์ เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> เอาละฮะก็เรื่องนี้นะครับอ่าเป็นการส่งเรื่องนี้มาจากคุณโจนะครับ คุณโจเองก็บอกว่าผมเล่าเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆพี่เนตรนะครับตัวผมเองเนี่ยคะยั้นคะยอให้คุณโจเนี่ยมาเล่าในรายการนะครับ แต่คุณโจก็ให้เหตุผลมาซึ่งก็น่าฟังนะสาเหตุที่ไม่มาเล่าในรายการนะฮะมันเป็นเพราะเหตุใดลองมาฟังกันดูนะครับกับเรื่องนี้นะครับ ย้อนไปเมื่อตอนที่ประมาณสักสองปีครึ่งเกือบสามปีแล้วฮะ ตอนนั้นนะฮะที่โควิดนะเริ่มระบาดนะเริ่มจะมาที่เมืองไทยใหม่ๆเลยนะครับ คุณโจเองกับคุณใหม่นะซึ่งก็เป็นเพื่อนกันอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วเขาก็เดินทางมาทำงานนะอยู่ที่กทมนี่แหละฮะ ก็ตอนนั้นนะฮะสตุ้งสตางค์ก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับก็เลยตัดสินใจในการที่จะไปเช่าห้องอยู่นะครับเป็นอพาร์ตเมนต์นะเก่าๆแล้วฮะมีอยู่ประมาณสักสี่ชั้นนะครับ ก็ห้องในเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะฮะก็ราคาประมาณสัก สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวคุณโจคุณใหม่เนี่ยก็หางานทำนะครับเมื่อติดต่องานได้แล้วอะไรได้แล้วพอเข้าไปทำงานแล้วก็เลยหาห้องเช่านะครับ ก็ไปได้ห้องนะ ในตึกแถวนะเรียกว่าอพาร์ตเมนต์นะสี่ชั้นตรงนี้แล้วกันนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆนะครับแล้วก็มีคนอยู่ มีอยู่มั่งไม่อยู่มั่งนะครับแล้วมันเก่ามากแล้วนะฮะ คุณโจคุณใหม่ก็ใช้ชีวิตในการที่อยู่ตรงนี้มานะครับย้อนไปตอนนั้นฮะตอนที่ยังไม่ไม่มีโควิดเข้ามานะครับ ก็อยู่ห้องเดียวกันนะครับอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็เริ่มจะมีได้รับเงินเดือนมาอะไรมา ด้วยห้องราคานี่มันถูกมากแล้วก็เก่ามากนะ แล้วก็ห้องนี่ก็ว่างหลายห้องเลย ก็ตัดสินใจฮะตอนนั้นฮะว่าจะแยกห้องกันอยู่เนื่องจากมีเงินน่ะนะฮะก็ตัดสินใจเลยว่าจะแยกห้องกันอยู่เพราะว่าราคาก็ไม่แพงมากครับตอนนั้นก็ได้เงินเดือนประมาณสัก เก้าพัน หมื่นหนึ่งก็ถือว่าเงินเดือนพอจะแยกห้องกันอยู่ได้เนื่องจากของใช้ของอะไรเนี่ยเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็ใช้ปะปนกันไปแล้วก็การเข้าห้องน้ำในตอนเช้าบางทีก็ปวดท้องอะไรเงี้ยเข้าชนกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจแยกห้องกันอยู่นะครับ ตัวคุณใหม่เนี่ยเขาอยู่ที่ชั้นสี่ชั้นบนสุดนะครับส่วนตัวคุณโจเองเนี่ยได้ห้องนะแต่ว่าเป็นห้องที่ชั้นสามก็อยู่กันคนละห้องแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ทำงานที่เดียวกัน ตัวคุณโจคุณใหม่เนี่ยไปสมัครงานนะครับเขาก็จับให้ไปอยู่คนละตึกนะครับเพราะว่าแต่ละแผนกเนี่ยมันขาดคนไม่เหมือนกันนะครับคุณโจก็อยู่อีกตึกหนึ่งคุณใหม่ก็อยู่อีกตึกหนึ่งซึ่งก็ห่างกันประมาณสักไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะฮะเดินมาหากันได้ตึกก็มีห้าชั้นเป็นบริษัทแห่งหนึ่งแล้วกันซึ่งเขาก็แยกตึกนะ หลังจากนั้นมาคุณโจคุณใหม่ก็ใช้ชีวิตในการทำงานมา ปรากฏว่าตอนนั้นฮะโควิดเนี่ยเข้ามาเป็นระลอกแรกครับซึ่งก็หลายคนเชื่อว่าหลายๆคนก็กลัวกันมากเลยนะครับ พอได้ยินข่าวว่าตรงไหนติดก็จะมีการพ่นยานะฮะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อต่างๆซึ่งก็เป็นการกลัวกันค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็เป็นที่ตื่นตระหนกตกใจนะครับ พอเหตุการณ์ผ่านไปเนี่ยปรากฏว่า ตึกของคุณโจเนี่ย นะฮะได้รับข่าวสารว่ามีคนติดโควิดนะครับซึ่งในสมัยนั้นย้อนไป สองสาม ปีก่อนเนี่ยการตรวจ เอ ที เค อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีนะครับจะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลครับเขาก็พากันไปตรวจกันไปนะครับอ่าสัปดาห์หนึ่งก็พากันไปตรวจก็ดีลกับโรงพยาบาลปรากฏว่าไปพบคนหนึ่ง นะฮะซึ่งอยู่ในตึกของคุณโจนะครับ ปรากฏว่ามีคนติดนะครับมีคนติดทีนี้ก็ต้อง เป็นเรื่องใหญ่นะฮะปิดตึกกันเลย ปิดตึกกันเลยนะฮะปิดตึกเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ให้พนักงานแต่ละคนกลับเข้าห้อง พอกลับเข้าห้องไปเนี่ยปรากฏว่าก็มีรายงานแจ้งมาให้ทราบว่า มีคนติดเพิ่มอีกนะฮะทำให้บริษัทเนี้ยฮะปิดหนึ่งตึกและอีกหนึ่งตึกเนี่ยก็ยังเปิดอยู่ก็คือเป็นตึกของคุณใหม่อะนะ ยังไปทำงานอยู่อะไรเงี้ย ทีเนี้ย เวลาที่เขาทำความสะอาดหรืออะไรเงี้ยทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า ถ้าบริษัท ตรงจุดๆนี้มันเปิดไม่ได้ก็ต้องทำการปิดแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะเพื่อจะดูผลว่ามัน กักตัวสิบห้าวันอะไรก็ว่ากันไปฮะกลัวพนักงานให้ติดเพิ่มอีกอะไรอีกนะ แล้วก็จะปิดบริษัทไปซะเลยอะไรประมาณนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าระยะเวลาสิบห้าวันนี้ถ้าใครอยากจะกลับบ้าน ก่อนก็ได้นะตอนนี้ยังเดินทางได้อยู่ แต่เดี๋ยวผ่านไปสักเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ย อาจจะเดินทางไม่ได้แล้วนะครับ คุณโจเองก็เลยบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ย เราก็อยู่ในช่วงกักตัวเพราะตอนนั้นก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะก็อยู่ในห้องใครห้องมันนะฮะก็โทรศัพท์หากันว่าเฮ้ยไม่ เดี๋ยวกูว่ากูจะกลับบ้านก่อนวะเพราะว่ากูอยู่ในห้องเนี้ย กูก็ไม่ค่อยสะดวกนะแล้วก็อย่างนึงกูไปตรวจแล้วกูไม่ติดนะ เดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนแล้วอีกสิบห้าวันน่ะกูจะกลับมาครับ ก็ตัดสินใจกันแบบนั้นเพราะว่าโรงงานจะเปิดอีกสิบห้าวันเพราะว่าปิดครึ่งเดือนประมาณนั้นแล้วก็รอฟังข่าวว่าเดี๋ยวจะมีฝ่ายบุคคลโทรไปแจ้งว่า อ่ะมาทำงานได้แล้วอะไรประมาณนี้ ระยะเวลานั้นคุณใหม่ก็ยังทำงานอยู่เพราะว่าที่ตึกก็ไม่มีใครติดนะเพราะตึกมันก็ห่างกันพอสมควรเขาก็เอาเส้นเหลืองๆเนี่ยมากั้นนะห้ามเดินเข้าไปบริเวณนี้ อ่าสุ่มเสี่ยงต่อการติดโควิดตอนนั้นก็ใส่แมสกันสุดฤทธิ์เลยนะฮะในการไปทำงานนะครับ หลังจากนั้นคุณโจก็เดินทางกลับสุพรรณนะครับกลับสุพรรณบ้านเกิดก็ไปพักผ่อนที่บ้านนะครับคุณใหม่ก็ทำงานอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็โทรหากันบ้างเงียบไปบ้างอะไรเงี้ย จนครบสิบห้าวันนะครับคุณโจเองก็เดินทางกลับมาเพราะว่าฝ่ายบุคคลก็บอกว่า เดี๋ยวอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยบริษัทเราจะเปิดแล้วนะครับให้พนักงานกลับมาแล้วก็มาตรวจโควิดก่อนก่อนที่จะเข้างานว่า ติดหรือเปล่าแล้วก็รอฟังผลสามวันหลังจากสามวันก็เข้ามาทำงานได้ประมาณนั้นนะครับ ก็ระหว่างนั้นฮะตัวคุณโจเองก็อ่ะ โทรหาคุณใหม่ ก็โทรไป ปรากฏว่าคุณใหม่เนี่ยอ่ะรับสายแล้วก็คุยกันโน่นนี่นั่น คุณใหม่ก็เลยแจ้งบอกว่าที่ตึกกูก็มีคนติดนะ กูขอกักตัวอยู่ที่ห้อง นะฮะคุณโจก็ตกใจว่าเฮ้ยอีกตึกหนึ่งก็ติดเหรอมีคนติดเหรออะไรเงี้ย เอาแล้วมึงอยู่ห้องยังไงแล้วมึงจะไปกินข้าวยังไงเพราะอยู่ในระหว่างกักตัวเพราะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะโจก็เลยบอกว่าอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อนถ้าเกิดมึงออกมาจากห้องไม่ได้เดี๋ยวกูเนี่ย จะเป็นคนไปซื้อกับข้าวไว้ให้มึงถ้ามึงอยากกินอะไรมึงโทรหากูได้เลย ใหม่ก็โอเค หลังจากนั้นพอผ่านเวลาไปได้สักสามวัน คือห้องเนี่ยมันอยู่แค่แค่ชั้นเดียวเองนะขึ้นไปก็เจอแล้วนะแต่ก็ไปหากันไม่ได้เนื่องจากแต่ละคนบางคนก็กลับบ้านไปบ้างนะทำให้ตึกเนี่ยมันมีคนอยู่ไม่เยอะนะครับ พอหลังจากนั้นมานะฮะตัวโจเองก็ทำงานใหม่ก็กักตัวอยู่ข้างบนครับ ระหว่างนั้นฮะก็โทรหากันอยู่เรื่อยๆพอเข้าไปทำงานได้วันสองวันก็ซื้อกับข้าวกับปลาเนี่ยไปแขวนไว้นะครับแล้วก็โทรหาเพื่อน หลังๆเพื่อนเริ่มไม่รับโทรศัพท์ แล้วโทรไปอ่ะเหมือนสัญญาณอ่ะมันตัด นะครับ ก็คิดอยู่ในใจว่าเฮ้ย เอ๊ะทำไมติดต่อไม่ได้นะครับ และตอนนั้นนะฮะเขาก็ห้ามใช้ลิฟต์นะครับเพราะก็มีลิฟต์เก่าๆอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ เขาให้ใช้บันไดเพราะว่าลิฟต์อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการติดนะฮะ ก็ให้ใช้บันไดแล้วก็ห้ามเอามือไปลูดราวบันไดด้วยอะไรประมาณนี้คือเข้มมาก นะ เพื่อนโจก็เลยตัดสินใจอ่ะซื้อกับข้าวไป พอซื้อกับข้าวไปเอ๊ะ ไอ้ถุงกับข้าวที่ซื้อไปวันนั้นน่ะมันยังแขวนอยู่ที่เดิม ก็เลยไปเคาะประตูเรียก เฮ้ยไม่ไม่ ทำไมไม่กินข้าววะกูมาให้มึงเนี่ยมึงไม่รู้เหรอ สักพักเสียงที่มันอยู่ในห้องก็พูดออกมาว่า กูไม่ค่อยหิวว่ะเพื่อน ทำไมมึงไม่กินสักหน่อยวะเพื่อนมึงเป็นไรเปล่าวะ โทรมาก็ไม่รับสาย ไม่เป็นไร ได้ยินเสียงแบบนี้นะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวกูเอาวันเก่าไปทิ้งให้นะมันน่าจะบูดแล้วล่ะมึงไม่เอาไม่ออกมาเอา เนี่ยกูซื้อข้าวต้มมาให้มึงมึงกินข้าวต้มดีกว่าเพื่อน นะครับแล้วก็ซื้อพวกอ่าน้ำอัดลมพวกอะไรเงี้ยก็ติดมือติดมือมาแล้วก็มาแขวนไว้แล้วก็เอาวันเก่านะไปทิ้งนะครับ ก็ลงมาโจก็สงสัยเอ๊ะเพื่อนเป็นไรเปล่าวะ นะครับก็พยายามจะ เหมือนเหมือนเพื่อนไม่ค่อยอยากคุยด้วยครับ ก็ลงมาก็ใช้ชีวิตในการทำงานและตอนนั้นน่ะ การพูดคุยกันเนี่ยมันค่อนข้างน้อยกับเพื่อนร่วมงานเพราะว่าต่างคนต่างก็เว้นระยะคุยกันไม่มากฮะต่างคนก็ต่างทำงานกันนะครับ พอถึงเวลาเลิกงานแล้วกินคงกินข้าวก็ให้เอาซื้อข้าวเข้ามาแล้วก็มากินตรงตรงที่ตรงนั้นเลยไม่ต้องลงไปเลยอะไรเงี้ย หลังเลิกงานมาโจก็ เดี๋ยวขึ้นไปหาเพื่อนหน่อยวะก็หยิบโทรศัพท์โทรไปก่อนปรากฏว่า โทรศัพท์ไปเหมือนเพื่อนปิดเครื่องอยู่ ก็ขึ้นไปเวลาประมาณสักเกือบทุ่มแล้ว นะ อ่ะ กะว่าเดี๋ยวไปเคาะประตูว่ามันจะกินอะไรวะอะไรเงี้ย ก็ไปเคาะประตู พอไปเคาะประตู ระหว่างนั้นเห็น กับข้าวที่คุณโจเนี่ยซื้อไว้พร้อมกับน้ำอัดลมอะไรเนี่ยแขวนไว้ที่ลูกบิดอ่ะ นะครับก็แขวนไว้อยู่นะครับก็เคาะประตูเฮ้ยไม่ นี่มึงไม่กินอะไรเลยเหรอวะ ทำไมมึงไม่กินอะไรเลยวะนี่กูซื้อมาให้เนี่ยมึงไม่ออกมากินน่ะ กูแขวนไว้ตรงเนี้ย กูไม่หิวว่ะเพื่อน แล้วเขาพูดแค่นี้ เฮ้ยมึงต้องกินนะถ้ามึงไม่กินเนี่ยเดี๋ยวมึงจะไม่มีแรงนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดงานแล้วมันกักตัวเกือบครบสิบห้าวันแล้วอะไรเงี้ย นะสักพักหนึ่งก็เงียบไปก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับอะไรทั้งสิ้น นึกในใจก็เลยตัดสินใจฮะ คือห้องเช่าเนาะที่เป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันราคาไม่แพงมากครับ ประตูทางด้านหน้านะฮะมันก็จะเป็นแบบว่า จะยกสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็จะเห็นช่องนะฮะถ้าเกิดเรามองเนี่ยก้มตัวลงมาเนี่ยมองไปเนี่ยมันก็จะเห็นช่อง เจ้าโจเนี่ยก็เลยก้มลง แล้วก็เอาสายตาเนี่ย มองลอดช่อง ระหว่างประตูฮะ ก็เห็นเป็นใหม่เนี่ยกำลังเดินอยู่ เห็นเลยว่าเป็นเท้าเพื่อนเนี่ยกำลังเดินอยู่ เดินเดินเดิน เอ๊ะโจบอก เฮ้ย มันเป็นอะไรของมันวะติดต่อก็ไม่ได้คุยก็ไม่ค่อยจะพูดด้วย เออสักพักหนึ่งก็ ลงไปนะครับพอลงไปก็ ไปทำงานตามปกติเลยก็พยายามหยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อนอยู่ตลอด โทรยังไงก็โทรไม่ติดนะก็ตัดสินใจว่าเฮ้ย เอายังไงวะเดี๋ยวคืนนี้แหละเลิกงานไปหกโมงเนี่ยจะขึ้นไปเคาะประตูแล้วก็จะเปิดเข้าไปให้ได้ว่ามึงเป็นอะไรกันแน่นะ ก็ตัดสินใจเลยฮะพอเลิกงานมาก็อ่ะเอาแล้ววะค่ำคืนนี้แหละ จะไปเรียกเพื่อนสักหน่อยว่าเพื่อนเป็นอะไรแน่นะก็ ขึ้นไปด้านบนก็ไปเคาะประตูป๊อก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  แต่ครั้งนี้รู้สึกได้เลยว่าแบบ มันเหมือนมีกลิ่นเหม็นๆเล็ดลอดออกมา แล้วก็มองไปที่ประตูห้องข้างๆมองไปทั่วๆเลยก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้สนใจห้องอื่นสนใจแต่ห้องเพื่อน ปรากฏว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยจะใส่กุญแจล็อกตลอดเลยเหมือนเขาไม่มีใครอยู่นะ ตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย เพื่อนเป็นไรวะไม่ไม่เฮ้ยเป็นไรวะ สักพักสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนมีตัวแมลงอะไรเนี่ย มันมาจ่ออยู่ตรงไอ้ที่ ระหว่างช่องอ่ะ เป็นแมลงเป็นอะไรเต็มเลยเฮ้ย อะไรวะทำไมมันมีแมลงวะทำไมมันกลิ่นอับอับเหม็นเหม็นอย่างงี้ก็เลย เคาะประตูใหญ่เลยเคาะแล้วเคาะอีกเคาะแล้วเคาะอีกก็เลยสอด ตาลงมาฮะ นะฮะที่พื้นแล้วก็มองเข้าไป ปรากฏว่าครั้งนี้ไม่เห็น นะไม่เห็นเท้าเพื่อน แต่กลิ่นน่ะที่มันลอดออกมาจากช่องเนี่ย มันเป็นกลิ่นที่เหม็นมากนะครับ ตัวโจเองเนี่ยไม่ไหวแล้วกับสิ่งสิ่งนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ นะฮะตอนนั้นน่ะด้วยความที่ตัวเองใส่แมสหลายชั้นนะกลิ่นก็ยังลอดเข้ามาได้นะครับ ก็ตัดสินใจว่าเฮ้ย ต้องลงไปบอกยามข้างล่างแล้วเออว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนตึกนะ ก็เดินลงไปแล้วก็ไปไปคุยกับยามบอกว่า พี่พี่ช่วยไปงัดห้องเพื่อนผมหน่อยสินะถ้าเกิดผมจะนั่งงัดคนเดียวเดี๋ยวผมจะโดนแจ้งตำรวจนะหาว่างัดห้องเข้าไป ยามก็บอกว่างัดห้องไหน งัดห้องข้างบนน่ะห้องสี่ศูนย์สี่อ่ะขึ้นไปงัดหน่อยได้ไหมนะครับ ไปงัดทำไมล่ะก็เพื่อนผมมันติดต่อไม่ได้แล้วมันไม่กินอะไรเลยแล้วผมเหมือนได้กลิ่นอะไรบางอย่างที่มันเล็ดลอดเข้ามานะฮะสักพักหนึ่ง พี่ยามก็ ขึ้นมา แล้วก็ถือไฟฉายมากระบอกหนึ่งนะด้วยไฟอะตึกมันเก่าแล้วฮะ พี่ยามก็บอกว่าแน่ใจนะถ้าเกิดกูทุบเข้าไปเนี่ยลูกบิดค่าลูกบิดค่าอะไรเนี่ยเองต้องออกเองนะ พี่ไม่มีตังค์ซื้อให้นะมาซ่อมให้นะ นะโจก็บอกว่าอะทุบเลยพี่ สักพักหนึ่งก็ทุบลูกบิดเข้าไป ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือ แมลงวันน่ะ คือให้นิยามว่าแมลงวันเนี่ยเป็นล้านล้านตัว มันไปเกาะอยู่ตรงผ้าห่มอ่ะ คือภาพที่เห็นก็คือบนเตียงฮะ มีภาพ อ ของใครก็ไม่รู้อยู่บนเตียงแล้วก็มีผ้าห่มห่มอยู่มิดชิดเลย นะครับมิดชิดเลยนะครับแล้วก็มีแมลงวันเนี่ยเกาะเต็มผ้าห่มเลย พี่ยามก็ตกใจบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็กลิ่นนะมันก็ ตีเข้ามาในจมูกซึ่งเป็นกลิ่นนั้นก็คือ น่าจะเป็นกลิ่นศพอะนะครับ ทีเนี้ยตัวโจเองอะก็บอกเฮ้ยมันใช่เหรอเขายังคุยกับผมอยู่เลยนะเมื่อวานก็คุยนะตัดสินใจเลยฮะพี่ยามฮะก็เอาไม้ฮะแขวนเสื้อนะเกี่ยวกับผ้าห่ม แล้วก็ดึงผ้าออกมาฮะแมลงวันเนี่ยแบบโอ้โหเยอะมากฮะ เห็นเป็นเพื่อนฮะ นอนกอดอยู่ กอดหมอนข้างอยู่ แล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนขึ้นอืดแล้วอะฮะ นะฮะพอหลังจากนั้นมาพี่ยามก็เดินผงะออกมาว่าเฮ้ยศพนี้ติดโควิดหรือเปล่าวะคือเขาห้ามเข้าใกล้นะโน่นนี่นะโอ้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ ก็เรียกมูลนิธิมามูลนิธิก็มาแล้วก็มาดูมาอะไร ปรากฏว่านะตัวของใหม่เองเนี่ย ติดโควิด แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องนั้น ซึ่งก็ คือเหมือนแบบติดต่อใครไม่ได้หรืออะไรยังไงอันนี้ก็ไม่ทราบได้ฮะทำให้เสียชีวิตอยู่ในห้องนั้นแล้วก็ห้องข้างๆเนี่ยเขาก็ไปกันหมดแล้วพูดง่ายๆฮะ ทำให้โจเนี่ยรู้สึกเสียใจมากแล้วก็หลังจากที่ตอนนั้นนะนะคือมันเป็นเรื่องราวใหม่ๆครับเขาก็เก็บศพเก็บอะไรแล้วก็ไปเผาเลยนะครับ โดยที่ยังไม่ให้ได้ทำใจนะครับ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขียนไว้บน ที่วางโทรทัศน์แล้วก็จะมีที่พักที่วางครับ เขียนไว้เป็นจดหมายฉบับหนึ่ง ซึ่งก็จ่าหน้าซองถึงโจเพื่อนรัก แล้วในเนื้อความจดหมายนั้นนะฮะเขาขึ้นไปดูทีหลังนะหลังจากที่เอาศพไปแล้วพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วอะไรเนี่ย ก็พูดว่า กูไม่ไหวแล้วเพื่อน กูคงต้องไปก่อน เพราะกูอะติดโควิดแล้วกูโทรเรียกรถพยาบาลรถพยาบาลก็ไม่มารับกู เพราะตอนนั้นนะเริ่มจะหาเตียงยากแล้ว สุดท้ายเขาก็เป็นคำสั่งเสียถึงคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วก็รวมถึงน้องสาวเขา แล้วก็ลงท้ายด้วยว่า กูรักมึงนะเพื่อน แค่นั้นเองฮะ โจนั่งจับจดหมายแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็บอกว่าเพียงแค่ สิบห้า วันที่ไม่ได้เจอกัน สุดท้ายเพื่อนกลายเป็นศพ นะครับ นี่คือเรื่องราวที่คุณโจบอกว่าสาเหตุที่ผมมาเล่าเองไม่ได้ เพราะว่าถ้าผมเล่าทีไรแล้วผมจะนึกถึงภาพนั้น แล้วผมก็จะเล่าไม่จบ แล้วก็จะร้องไห้ แล้วก็คิดถึงเพื่อน ซึ่งในตอนนั้นนะ เราก็รู้กันดีว่า มันเป็นเรื่องที่โหดร้ายนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราสำหรับคนที่ ติดโควิดแล้วหาเตียงไม่ได้นะครับ แล้วช่วงนั้นนะมันเป็นกันเยอะมากฮะ นะเริ่มจะเข้าระลอกแรกแบบได้เต็มพื้นที่แล้วทำให้การหาเตียงหาอะไรเนี่ยมันก็ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญณตอนนั้นต่างคนก็ต่าง นะหลังจากบริษัทปิดกันไปก็ กลับไปอยู่ต่างจังหวัดกันบ้าง กลับไปโน่นนี่บ้างทำไมเขาก็เลยถามมีคำถามว่าทำไมไม่โทรไปหาฝ่ายบุคคลไปหาโน่นนี่นั่น ก็ปรากฏว่า เขาว่าโทรไปแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนั้นนะฮะไม่มีใครรับสาย เพราะว่าตรงฝ่ายบุคคลที่ทำงานอยู่กับเขาเนี่ยก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน นะฮะก็โทรไปที่บริษัทมันก็ไม่มีใครรับนะครับ แล้วก็โทรไปที่บ้านนะคุยกันดีอะไรกันดี แต่สุดท้ายอาการเนี่ยมันเป็นแล้วมันไปเร็ว นะทำให้โทรเรียกรถพยาบาลเขาก็ นะบอกว่าจะมาสุดท้ายไม่ได้มานะครับ ก็เป็นคำบอกเล่านะของอคนที่ได้รับสายจากคุณคุณใหม่นะฮะ สุดท้ายเองก็ก็เสียแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ นำมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของเพื่อนครับผม